คนไทบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีค่ะ มื้อนี้ก็สิพาเข้าป่าหาเห็ดเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อันหัวหน้าเขียนมาบ่มีงานก็เลยอยากเข้าป่าค่ะ เห็ดราคาดีดีขึ้นอยู่คือทองนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันบ่มีเห็ด เห็ดเนี่ยค่ะ เห็นปะ คนไทบ้าน ชาแนลย่างมาบักไกล ส่วนสิได้เก็บ เก็บกระต้อมกระแต้ม สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็สิกะยากไหมคะ อันนี้ย่างมาจุดนี้ก็พอมีอยู่ อันนี้จากโล 50 ขึ้นไปโล 80 70 80 นี่ค่ะ แต่มันบ่มีเห็ด ย่างพ้อก็สิพ้อดอกใหญ่สิค่ะ มาเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ เนี่ย อันส่วนมากคนไทบ้าน ชาแนลก็สิ เห็นปะคะ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย อันส่วนมากก็สิใส่มือดึงไหมคะ อยากได้ขายาวๆ เพราะว่าเห็ดมันบ่มีไหมคะ บางทีมันก็จะเกิดอยู่กับอันเห็ดดอกน้อย เป็นเห็ดนี่เขาเกิดเป็นจุ่มเด้ค่ะ เห็ดดอกน้อยเขาก็สิอันย้อนเอาไหมคะ แต่ว่าเห็ดรุ่นนี้อันดอกจังซี่มันก็ขายได้เด้ค่ะ หาลางมื้อก็อันเฮ็ดงานเมื่อยก็เลิกงานก็มาบ่ได้จังซี่แหมค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลบ่ได้เอาขากล้องมา ขาตั้งกล้องมาค่ะ เพราะว่าหัน วิ ดอกหัก ก็บ่รู้ว่ามันสิมีบ่จั่งซี้แหมค่ะ มาเจอหม่องนี้ ปีที่แล้วอัน เป็นแพเลยเด้ค่ะ หางดอกบ่ใหญ่ปานนี้ ตัด ตัดแล้วสิก็สิได้เลย เพิ่นนึกว่ามันสิเกิดหลายก็ได้บุค่ะ เห็ดเหลืองโลละถืกๆ ลง เหลือเท่าไหร่ เหลือ 195 ตอนนี้ขึ้นมาค่ะ หายกระทอง 150 จักสิไปหาไส ถ้ามันนั่นบ่อยู่เป็นกลุ่ม เฮาก็เอามีด เอามือจับดอกแล้วก็เอามีดอันตัดได้เลยแม่นสิไหมคะ ถ้ามันอยู่เป็นกลุ่มมีดอกน้อยๆ นำ ก็นั่นเนี่ย ถ้าเกิดโดนฝนนี่สิค่ะ นี่คือเสีย เอาไปก็สิแบบ ขาเป็นสั่นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิอันเฮ็ดให้ขาหมูเน่าสิไหมคะ เนี่ย ต้องเบิ่งว่าเน่าบ่ บ่เน่าค่ะ บ่เน่า แต่ว่านี่เห็นบ่ มีดอกเน่า ถ้ามีดอกเน่าสิเฮ็ดให้หมู่เน่านำ ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะ บ่ไปไกล ไปไกลบ่คุ้มแหมค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลไปไกลๆ ได้เห็ดอัน เห็ดดำติ เห็ดอันนี้ล่ะค่ะ เขาเอิ้นเห็ดดำ เฮิร์ตคัน บางคนก็เฮิร์ตคันตะแลน บางคนก็ อันเอิ้นอิหยังกันล่ะ เอิ้นอิหยังกันล่ะ จำชื่อบ่ได้ มีสองชื่อสามชื่อ ดอกใหญ่เด้ค่ะ ใหญ่อีหลี บ่แม่นว่าซูมให้เบิ่งเด้ค่ะ ดอกใหญ่อีหลี ปีที่แล้วบ่ได้ใหญ่ปานนี้เด้ค่ะ เอาสันมีดตัด คนไทบ้าน ชาแนลเอากวางไว้นี่ ย่างมาเบิ่ง ถางอยู่ไกลๆ ว่าเจอดอกหนึ่งสองดอกมันมีบ่วะ ก็เลยย่างมาเบิ่งค่ะ เห็นบ่คะ อันหน้านี่อ่ะ ปกติอ่ะ เห็ดมันหลายหลายเด้ค่ะ นี่เห็ดบ่มีแม่ค่ะ หน้าใบไม้ร่วงนี่แม่ เขาเอิ้นเฮิร์ตคันตะแลน เพราะมันเกิดหน้าเฮิร์ตเนาะค่ะเนาะ หน้าใบไม้ร่วงบ้านเฮานี่แม่ค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลจับเก็บข้างๆ เห็นบ่คะ มา บ่ลือบ่ลา ถืกฝน ภาวนาอย่างเดียวว่าอย่าให้เน่า ลูกค้าสั่งอัน 2 กิโล จักสิไปเก็บใส่ให้เขาไหมคะ บัดนี้พอแต่เห็ดฝนลมตก เห็ดเริ่มออก เห็ดบ่มีเนาะค่ะ เขาซื้อ 80 เนาะ ขายลูกค้า 50 ปีที่แล้วเนาะ ปีนี้ก็สิขาย 60 พอให้เป็นลูกค้าประจำไหมคะ ตอนนั้นหน้านี่ เห็ดมันดอกใหญ่แล้ว แล้วก็เห็ดมันนั่นไหมคะ เห็ดมันหลาย มันซื้อถืก 30 25 30 สิไหมคะ ไทบ้าน ชาแนลเลยขายลูกค้าถืก บัดสั่งอีกปีนี้ เอ้า หญ้า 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 หญ้าบังหน้ากล้อง เก็บง่ายเด้ค่ะ เห็ดอันนี้ ทำความสะอาดกันก็ง่าย แค่อันเฮาตัดอันขาออก ก็สะบัดก็ใส่ได้แล้วสิไหมคะ อยู่บ้านบ่เปลี่ยนจั่งซี้ล่ะค่ะ มา เน่า อยู่เทิงเนินผมก็มีค่ะ บ่ค่ะ ถ้าโดนฝนแมงสิค่ะ นี่เน่า มา โอ้ เสียดายเนาะ ดอกขามบ่เน่า เน่าเห็นบ่ สมมุติว่าถ้าเราตัดขาสิค่ะ เห็นบ่ มองนี่ความซ้ำของมันนี่ ก็สิเฮ็ดให้หมู่เน่า แต่ดอกมันสวยเห็นบ่ค่ะ มองนี่สิเฮ็ดให้หมู่เน่า ไม่เป็นเสื้อปีหน้า เห็นบ่ เน่า โอ้ยเนาะ นี่เห็นบ่ ถ้ามันติดกันนะคะ เนี่ย เมื่อไปนำกันเลยเด้อค่ะ เน่า ไปเป็นเสื้อ ฝนตกแน่ก็เน่า หมู่นี่เกิดก่อนก็เน่า แต่ว่าอัน มันว่ามีหมู่อันดอกน้อยที่ได้เกิดอีกเด้ค่ะ เกิดแล้วแล้วเลย จุ่มจุ่มอยู่ เฮ้ย โอ้ย เจอสิได้ค่ะแน่ คนไทบ้านย่างมา มอไซค์จอดทางเทิงนี่แหละค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์นำทางจักรยานเลยเนาะค่ะ มา มีสามดอกก็มีแต่ดอกใหญ่ โอ้ยเนาะ อุ๊ย ยันขาหัก สามดอกแต่ดอกใหญ่ค่ะ มา เก็บเห็ดภาวนาอย่างเดียวคือยันเน่า ฝนตกได้ 2-3 มื้อนี่แหละค่ะ บ่ตกได้ 4-5 มื้อ ที่หน้าฝนตก ปีนี้แล้งไหมคะ โอ้ย บ้านเฮาน้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ ค่าเฮ็ดงานค่ะ บ่ได้เก็บเห็ดเลยปีนี้ อากาศมันบ่คือทุกปีแหมค่ะ มันแล้งแล้วมันก็หนาวไวแหมค่ะ เลิกงานบ่าย 3 นี่จริงๆ แล้วเข้าป่าได้อยู่เด้ค่ะ แต่ว่าอากาศหนาวแหมค่ะ 7 องศาจ้ะ บ่ไหวดอก โอ้ บ่เน่า บ่ค่ะ เห็ด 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 ดอกใหญ่คัก โอ้ อะไรลงผลมีหมองละดอกสองดอก แต่ว่าเดี๋ยวสักคนแต่บ้าน ชาแนลสิพาลงหม่องนี้ค่ะ หม่องนี้บ่แม่นดอกสองดอกเด้ค่ะ ปึ๊บ หลายอยู่ว่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาเก็บเห็ดนำกัน พุ้นนะคะ อยู่ในป่าพุ้นนะ ถ้าเขาเกิดเขาจะเป็นจังซี่ล่ะค่ะ นี่ดอกใหญ่ๆค่ะ มาค่ะ โอ้ยเนาะ โอเคค่ะ EP นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คนไทบ้าน ชาแนลก็บ่อยากให้มันยาวหลายแหมค่ะ เดี๋ยวสิเก็บเห็ดละค่ะ ขอบคุณพี่ๆ FC เด้อค่ะเด้อ ที่กดติดตามคนไทบ้าน ชาแนลค่ะ ฝากช่องนี้เด้อค่ะเด้อ อาจสิบ่ค่อยได้ลงเพราะว่าคนไทบ้าน ชาแนลเฮ็ดงานค่ะ สวัสดีค่ะ